ที่ทำเนียบรัฐบาล เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ หลังศาลฎีกามีคำสั่งจำคุก นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี คดีชั้น สิบสี่ ว่า ขวัญกำลังใจของพรรคเพื่อไทยดีมาตั้งแต่ต้น และตอนนี้ก็ยังเข้มแข็ง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าท่านตัดสินใจ และรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร ส่วนที่นายทักษิณต้องออกนอกประเทศก่อนหน้านี้ และมีการกล่าวหาต่างๆนั้น เป็นเพียงการไปรักษาตัวและไปพบเพื่อน เมื่อกลับมาท่านก็พร้อมยอมรับผล และพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถือเป็นเรื่องที่สง่างาม ไม่ได้หลบหนี เมื่อถูกถามว่าการจำคุกนายทักษิณจะกระทบต่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายภูมิธรรมยืนยันค่ะว่าไม่มี เพราะนายทักษิณเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้หลบหนีไปไหน การกลับมาครั้งนี้เหมือนกลับมายอมรับกระบวนการยุติธรรม ซึ่งต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนคนในพรรคเพื่อไทยก็ยังต้องทำงานต่อไป สำหรับกระแสข่าวที่ว่านายทักษิณฝากพรรคไว้กับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายภูมิธรรมระบุว่านายทักษิณฝากไว้กับทุกคน อยากให้รักษาจิตวิญญาณของพรรค เพราะประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและทำงานช่วยเหลือประชาชน พร้อมระบุว่าช่วงบ่ายจะเข้าประชุมพรรคตามปกติค่ะเมื่อถามย้ำอีกว่าการประชุมครั้งนี้เหมือนเป็นการปลอบขวัญสมาชิกหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าอย่าไปคิดอะไรที่ดูน่ากลัว เพราะไม่มีอะไร ทุกคนเป็นนักการเมือง ต้องรู้ว่าต้องเจอกับอะไร อย่าไปจินตนาการว่าตัวเอง หรือสมาชิกจะเสียขวัญ มิฉะนั้นคงไม่ลงมากินข้าวกับนักข่าวนอกจากนี้ค่ะ เมื่อถามต่ออีกว่า นายทักษิณเตรียมใจไว้อยู่แล้วใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมตอบว่าทุกคนยอมรับกระบวนการยุติธรรม ไม่มีอะไรที่ต้องเตรียมใจหรือไม่เตรียมใจ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN